อาศัยมาพอมาคอยบ้านเมืองเชียงใหม่ของเราฉะนั้นทางวัดก็เลยจัดสร้างหอพระอินทร์ขึ้นหลังจากที่ได้กินเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะมา พบเจอกับ Tim 99 Channel อยู่เช่นเคยนะคะเรามาต่อ
โดยจะใช้งบประมาณนะครับ 3 ล้านบาท
EP 3 เลยค่ะ อยู่นี้เราอยู่ในวัดเจดีย์หลวงนะคะ
โดยจะจัดสร้างอยู่ตรงบริเวณทางทิศ
เรามาชมบรรยากาศวันนี้วันใส่ขันดอก
ตะวันตกเฉียงใต้นะถ้ามาทางตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมี
ที่วัดเจดีย์หลวงนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ป้ายบอกว่าสถานที่ก่อสร้างหอพระอินทร์นะครับ
ไปชมเลยค่ะ
จะใช้งบประมาณ3 ล้านบาท และเงิน3 ล้านบาทตอนนี้มีคนบริจาคมาแล้ว1 ล้าน ยังเหลือแถม2 ล้านทางวัดก็เลยจัดทำเหรียญพระอินทร์ขึ้นมา10,000 เหรียญครับบูชาบด10,000 เหรียญก็จะได้ 2 ล้านบาทนะพอดีเลย
อุ้ยอันนี้อะไรอ๋อนี่เป็น รถล็อกไอ้ที่จะเป็นรถ ไอ้หน้าอัญเชิญเป็นเกวียนหรือเป็นรถนะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญครับมาปูจา
เนี่ยค่ะ
เหรียญพระอินทร์นี่บัดใจว่าจะทำทุกปีนะปีนี้เป็นปีแรก10,000
นี่ห้องอย่างเกวียน
เหรียญนะครับถ้าหมดปีนี้ปีหน้ามาถามปูจาเนี่ยบอกมีแล้วนะครับตอนนี้ทราบจากเจ้าที่บอกว่าเรือบัถึง
ที่เป็นคน อัญเชิญ พระวันนั้นนะ
2,000 องค์นะครับ 2,000 องค์ และคิดว่า 2,000 องค์คิดว่าวันนี้ถ้าจะหมดนะจะหมดฉะนั้นก่อนจะกลับบ้านให้บูชาเหรียญพระอินทร์ไปเหรียญละ
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิหาร
200 บาทเงินทองเป็นของนอกกายจะตายหาไม่ก็ได้
ตอนนี้กำลังปรับปรุงใหม่ เรายังอยู่ในวัดสถานที่เจดีย์หลวงอยู่นะคะ และนี่ก็จะเป็นข้าวตอกดอกไม้นะคะ ที่จะไว้เตรียม ถวายเสาอินทขิลนะคะ
เหรียญ
ในด้านนี้ก็เรามาชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขายอาหารกับข้าว
เตือนจิตเตือนใจเราเป็นสติ นะว่าวันนี้เรามาทำบุญ นะเรามาทำบุญ ในงานประเพณีบูชาเสาอินทเชียงใหม่
แล้วก็มีจุดแม่ค้านะคะ ที่จัดจุดดอกไม้ตาม
โอ้นะ ดังนั้นก็พวกเราก็โชคดี
จิตศรัทธาเนาะ
นะโชคดีแล้วล่ะ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เรานั้นเราจะเก่งในทางโลกอย่างเดียวไม่ได้ เราจะเห็นได้ว่าเมืองใหญ่ๆประเทศที่เจริญทางด้านวัตถุเนี่ย เจริญทางวัตถุจริงอยู่แต่คนเครียด เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ในบ้านเมืองที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปสังคมอยู่ยาก ปรับเนื้อปรับตัวของผู้คนนั้นลำบาก หลายๆคนก็แพ้ต่อชีวิตตนเอง นะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า เมืองใหญ่ๆลูกหลานของเรายังมีศีลมีธรรม
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทุกท่านทุกคนนะครับ
เราจะอยู่ยังไงให้มีความสงบสุข
ร่วมในงานนะครับ ประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลในวันนี้นะครับผม
เราจะอยู่ยังไงให้เกิดความผาสุก
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่ 7 ของการจัดงานแล้ว
เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่
เดินไปด้านเจ๊ไป
ทำบุญ
สำคัญ
ด้านนะปะ
นะครับ บริจาคโลงศพ
แล้วก็จะพาเดินรอบๆนะคะ
นะครับโดยเฉพาะสังคมเราปัจจุบัน
ต่อชะตาเสริมบุญ
เดินชมบรรยากาศรอบ
เนี่ยสังคมเราปัจจุบันนี้ถือว่า
บารมีเสริมโชคลาภนะครับได้ตาม
ๆค่ะ
นะครับ
กำลังจิตศรัทธาของพี่ๆพ่อๆแม่ๆได้เลยนะครับ
เรามีโอกาสได้มาทำบุญแล้ววันนี้
ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
เมื่อกี้ดอกไม้ไม่ได้มาถวายนี่เลยเนาะ
นะครับเรามีโอกาสได้มาทำบุญแล้ว
พี่ๆพ่อๆแม่ๆทุกท่านทุกคนได้นะครับผม
เหมือนกับลูกๆนะครับอนุบาลเชียงใหม่
ที่มาในร่วมในงาน
นะครับอนุบาลเชียงใหม่
ประเพณีใส่ขันดอกเสาบูชาเสาอินทขิลนะครับซึ่ง 1ปีจะมี1ครั้งนะครับผม
แน่นอนว่า โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่เนี่ยถือว่า อยู่ไม่ไกลจากวัดเจดีย์หลวงนะ
1 ปีมี 1ครั้งขอเชิญร่วม
ครับเดินข้ามถนนมาก็
ประเพณีใส่ขัน
นี่ค่ะ
เราทำไปเถอะ
ดอกบูชาเสา
Tim 99
นะครับ
อินทขิล
Channel นะคะจะพาท่านผู้ชม
ทำเรื่องนี้คือทำความดี
ครั้งนะครับผม
พาเดินรอบๆนะคะ
นะการทำความดีนั้นไม่มีที่สิ้นสุด
ถ้าพลาดครั้งนี้นะครับ เราก็จะได้
นะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆนะ
จัดกันอีกใน ปีหน้าครับ ซึ่งจัดในวันที่ 16 พฤษภาคม
ดังนั้นนะครับว่า
ผมนะครับผม
การทำบุญเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะในสมัยครั้ง
ขอกราบเรียนเชิญนะครับผมขอกราบเรียนเชิญ มาครั้งนี้นะครับสามารถมาร่วม
ปัจจุบัน
จำได้ไหมเมื่อก่อน
ทำบุญ
แต่ในสมัยไหนสมัยไหนสมัยพระพุทธกาลก็มีเยอะแยะมากมาย
ฝนตกนี่เรามานั่งมันมีฝั่งโน้นขายอาหาร ข้างโน้นอาหารเต็มเลย
นี่น้องๆเรียนทั้งหลายศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นนะครับว่า ในสมัยพระพุทธกาลเนี่ย ก็เช่นเดียวกัน นะ ใครก็ตามที่จะเป็นเศรษฐีก็ต้องใจบุญสุนทาน เศรษฐีข้าวเหนียวก็มีสมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกัน เศรษฐีใจบุญสุนทานก็มีเหมือนกัน นี่แหละน้องเรียนทั้งหลาย ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องมีเมตตาต่อกัน เราอยู่ที่โรงเรียนก็มีเมตตาต่อกัน มีขนมก็แบ่งกันกิน นะไม่ควรว่ากล่าวว่าร้ายกัน นะให้มีเมตตาต่อกัน ถ้าใจมีเมตตาแล้วเนี่ย นี่แหละศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เหมือนสมัยพระพุทธกาลนะครับ ในสมัยพระพุทธกาล
โอเค
เป็นลูกของมาคันธิยพราหมณ์ นางมาคันธิยานี่ก็เป็นบุตรของพระ
สวัสดีค่ะ
ใครผู้หญิง
วันนี้ Tim 99 Channel นะคะ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Tim 99 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
พยายาม